สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับสำหรับคลิปนี้เรามาดูหุ้นปันผลสูงนะฮะซึ่งไปเจอมาก็เลยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วกันวันนี้ไม่ได้เชิญชวนนะไม่ได้แนะนำนะครับผมไม่ใช่ผู้แนะนำการลงทุนนะก็เป็นแค่ไปเจอมาก็อยากมาเล่ามาแชร์กันว่าเฮ้ยเออมีแบบนี้ด้วยเว้ยอ่ะก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับทุกคน สำหรับตัวนี้นะครับข้อมูลจากเซ็ตนะครับเซ็ตก็คือตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะเซ็ตก็สามารถเข้าไปดูที่ลิงก์นี้ได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์โปรไฟล์เอาไว้ให้นะครับเอ่อผมเข้าไปดูไปส่องนะครับในเซ็ตเนี่ยตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาบอกว่าหุ้นตัวนี้ข้อมูลสำคัญนะข้อมูลสำคัญนะณวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาหกหกนะครับ อัตราปันผลนะครับนี่วงเล็บเปอร์เซ็นต์นะครับ สามสิบสองจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ทุกคนเขาบอกว่าจ่ายปันผลล่าสุดนะครับ ศูนย์จุดสองห้า บาทนะครับต่อหุ้นต่อหุ้นนะเอออันนี้เราก็แบบเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ยี่สิบสี่สิงหานะแล้วก็เอ่อข้อมูลวันที่ยี่สิบห้านะครับก็ลองมาดูกันเดี๋ยวจะมาดูตัวนี้แหละว่ามันคืออะไร ทีนี้ผมก็ลองไปส่องดูนะครับผลประกอบการนะฮะสำคัญนะเอ่ออัตรากำไรสุทธินะครับอัตรากำไรสุทธินะในปีในปีนี้ในปีนี้ปีไหนเนี่ย <laughs> ทุกคนไอตัวเลขนั้นปีไหนวะเนี่ยหนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปดจุดเจ็ด ล้านนะครับซึ่งดูดูกราฟนี้นะไอตัวสีส้มนี้นะครับก็เหมือนตัวเลขปีหกสองเนี่ยจะอยู่อยู่ติดติดฟอร์เลยนะครับแล้วก็หกสามเนี่ยมีกำไรโผล่ขึ้นมานะแล้วหกสี่กำไรสูงขึ้นจนปีหกห้ากำไรเยอะที่สุดนะครับส่วนปีหกหกนะเดือนหกนะตอนนี้ตกลงมายังไม่ตกเพราะว่ามันยังสรุปไม่ได้ถูกป่ะมันยังไม่ครบปีอ่าก็เลยยังไม่รู้ตัวเลขจริงๆนะครับแต่รายได้รวมเนี่ยเอ่อปีหกห้าเนี่ยเอ่อทำรายได้สูงมากนะครับสูงมากถึงเท่าไหร่เกือบ สี่หมื่น แต่ถ้าดูเส้นนี้นะประมาณประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น ล้านกันเลยทีเดียวนะครับกำไรต่อหุ้นนะตามงบหกเดือนนะครับข้อมูลวันที่สามสิบมิถุนายนของห้าหกหกนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับบาทต่อหุ้นกำไรต่อหุ้นอันนี้ก็เป็นข้อมูลสำคัญนะครับสามารถไปเสิร์ชได้นะในตลาดหลักทรัพย์นะครับ เซ็ตนะ เอส อี ที เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับลองไปเสิร์ชดู อ่ะทีนี้มาดูสิทธิประโยชน์นะครับหน้าสิทธิประโยชน์เนี่ยการจ่ายปันผลนะทุกคนเท่าที่ดูนะครับเขาจะจ่ายปีหนึ่งเนี่ยประมาณสามครั้งผมดูปีหกห้านะดูปีหกห้านะครับจ่ายสามครั้งครั้งละสามบาท หนึ่งจุดเจ็ดห้า แล้วก็ สองจุดสองห้า นะครับในปีหกห้าเนี่ยรวมจ่ายถึงเจ็ดบาทต่อหุ้นทุกคนเฮ้ยมันมี จ่ายเยอะมากนะ ถ้าเทียบกับราคานะครับ ส่วนปี หกสี่ นะครับ ก็จ่าย สาม ครั้งเหมือนกันนะครับ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดห้า รวมกัน สามจุดห้า บาท เท่ากับว่าปี หกสี่ นะครับ จ่ายน้อยกว่าปี หกหก หกห้า ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่ง ส่วนปี หกหก นะครับ ตอนนี้จ่ายมาแล้ว สอง ครั้งก็คือ สาม บาทกับ ศูนย์จุดสองห้า นะ อ๋อ เราเลยเข้าใจว่าทำไมเฉลี่ยต่อปีแล้วมันดูเยอะนะครับ แต่ทุกคนดูตรงนี้ให้ดีก่อนนะครับ ก่อนจะตัดสินใจทำอะไรนะ ล่าสุดนะครับ ก่อนปี หกสี่ เนี่ย ครั้งที่จ่ายก่อนปี หกสี่ คือปี หกหนึ่ง นะครับ แล้วก็เว้นว่างปี หกสอง กับปี หกสาม เท่ากับว่า สอง ปีไม่ได้จ่ายเงินปันผลนะ ตามข้อมูลจากหน้าเซตนะ ผม ผมมีข้อมูลแค่นี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องไปเสิร์ชข้อมูลเพิ่มนะ แต่เบื้องต้นพยายามกดๆดูแล้วในเซตมัน มันให้ข้อมูลได้ ได้ประมาณนี้ เพราะว่าช่วงเวลาเนี่ยก็ทั้งหมด ช่วงเวลาก่อนหน้าไม่ขึ้น ไม่รู้ว่าเขาโชว์แค่นี้หรือเปล่า หรืออย่างไรนะครับ ต้องไปติดตามข้อมูลย้อนหลังกันดูนะทุกคน ต้องไปเสิร์ชเอาเองนะ อ่ะ ทีนี้คำถามคือหุ้นอะไรนะครับ หุ้นอะไร อ่า หุ้นตัวนี้นะครับ เป็นอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมบริการนะครับ อยู่หมวดธุรกิจขนส่งและโลจิสติก นโยบายปันผล อันนี้ฟังโค้ชหลายคนพูดบอกดีมากเลย มันจะมีบอกว่าจ่ายไม่เกินร้อยละ อ่า จ่ายไม่ต่ำกว่าใช่ป่ะ อันนี้จ่ายไม่เกินร้อยละห้าสิบนะครับ ร้อยละห้าสิบ โดยปกติถ้ามันจะใช้คำพูดว่าจ่ายไม่ต่ำกว่าร้อยละ อันนี้ก็ดี แต่ว่าพอใช้คำว่าไม่ต่ำกว่าเนี่ย มันก็อาจจะต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ของกำไรที่น้อยลง อาจจะไม่ต่ำกว่าร้อยละสิบของกำไรสุทธิอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่พอใช้คำว่าไม่เกินใช่ป่ะ แต่ว่าถึงร้อยละห้าสิบก็ถือว่า เออ น่าสนใจนะครับ แล้วก็เข้าตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึงตรงนี้ก็ สามสิบห้า ปีมาแล้วนะครับ สามสิบห้า ปีมาแล้ว โอ้โห ทุกคนยาวนานมากนะ นะ ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบข้อมูลได้ อ่ะ เฉลย หุ้นตัวนี้คือหุ้น อาร์ ซี แอล นะครับ อาร์ ซี แอล นะทุกคน อาร์ ซี แอล ของบริษัท อาร์ ซี แอล จำกัดวงเล็บมหาชนนะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด บาทนะครับ อ่า ข้อมูลของผมจะเป็นข้อมูลวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ป่ะ หรือ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด เท่าที่ ยี่สิบแปด สิงหา เออ ถ้าท่านมาดูวันหลังอาจจะมีขึ้นมีลงนะครับ ลักษณะธุรกิจเนี่ยที่เท่าที่ดูนะครับ เป็นสายเดินเรือ อ่า เดินเรือนะครับ ส่งธุรกิจตู้คอนเทนเนอร์นะครับ จากทะเลทางทะเลนะครับ มีฐานประกอบกิจการในประเทศไทย ดำเนิน สาม สายธุรกิจนะ Shipping Shipping Owner Container นะครับ Carry นะครับ Carry Owner Container และการให้บริการสร้างมูลค่าเพิ่มในด้านโลจิสติก มีเครือข่ายสำนักงานที่ครอบคลุมภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คาบสมุทรเอเชียใต้ และตะวันออกกลาง เยอะมากนะครับ แล้วก็สำนักงานนะครับ ตั้งอยู่ที่ยานนาวากรุงเทพมหานคร อ่ะ มีเว็บไซต์อะไรก็ลองเข้าไป search ๆดูกันได้นะครับ ทีนี้พอมาดูราคาย้อนหลัง ราคาหุ้นย้อนหลัง โอ้โห ทุกคน เอ่อเคยขึ้นไปสูงสุดนะ ตรงนี้เกิน หกสิบห้า บาทนะครับ เกิน หกสิบห้า บาท แล้วก็ต่ำสุดเท่าที่เห็นตรงนี้นะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ บาท ในปีก่อนปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบ เนาะ แล้วพอเขาจ่ายปันผลนะ ผมเข้าใจว่าปีที่จ่ายปันผลนะ หุ้นก็เลยขึ้น ขึ้น ขึ้นนะครับ ส่วนตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ราคาเก่าๆก็ย้อนกลับไปสักประมาณ สิบ ปีนะ ก็เคยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาทมาก่อนนะ ประมาณปี สองพันแปด หรือเปล่า สองพันแปด กว่าๆ อ่า กับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ขึ้นมาถึง แปด บาท แล้วก็เป็นขาขึ้นเนาะ ส่วนนี้เป็นขาลงนะครับ แล้วก็อยู่ในฟอร์ประมาณนี้แหละ เลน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 เลชประมาณนี้นะทุกคน ก็ลองดูนะ ดู อันนี้บอกก่อนนะ ดูไม่เป็นนะ ดูไม่เป็น ก็แค่แบบนั่ง นั่งส่องส่องดูดูนะ ส่วนเทรนเนี่ย ถ้าดูจากเทรนนี้ก็ เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้อะ เรียกไม่ถูก มันมีกราฟหลายแบบใช่ไหม แล้วก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ อ่ะ ให้ดู ไป search เอาเองแล้วกัน เอาพูดง่ายๆนะครับ R R R L L L G นะ ลองไป search ดู R R C L R C L R C L นะครับ ทีนี้เขาบอกว่า เท่าที่หลายๆกูรูบอกว่าอยากรู้จักบริษัทให้ไปสืบนะครับ ว่า เอ้ย พนักงานพูดยังไง ลูกค้าพูดยังไง ผมไปสืบของพนักงานมาแล้วกัน มันมีเว็บหนึ่งนะครับ ชื่อเว็บ ยู เอ ซี เอช อาร์ ซี นะครับ ยู ซี เอช อาร์ ซี ลองมาดูนะตามลิงก์นี้ อ่า เขาก็บอกว่าชีวิตดี การลาพักร้อนของพนักงานอนุมัติง่ายนะครับ สนับสนุนชีวิตพนักงาน สี่ทับห้า สามทับห้า ทำงาน แปด ชั่วโมงต่อวัน เงินเดือนนะครับ ขึ้นเงินเดือน สี่เปอร์เซ็นต์ ว้าว ขึ้นเงินเดือน สี่เปอร์เซ็นต์ เยอะอยู่นะ เกินอัตราเงินเฟ้อก็โอเคแล้ว นะต่อปี หนึ่ง เดือนนะครับ พอใจสวัสดิการ สามจุดห้า นะ อ่า ความท้าทาย สี่ สาม สาม นะครับ อ่า มีการเมืองใน ใน ในองค์กรน้อย อ่ะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนที่เหลือก็ระดับกลางๆนะ ระดับกลางๆ อันนี้เป็นข้อมูลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หาข้อมูลปีล่าสุดไม่ค่อยเจอ ส่วนคนให้ข้อมูลเป็นพนักงาน อ่า การพนักงานที่อายุงานมากกว่า หนึ่ง ปี และเป็นพนักงานปัจจุบันนะครับผม ก็เดี๋ยวนี้มันจะมีเว็บไซต์แบบนี้ครับ ที่ให้พนักงานไปรีวิวบริษัทตัวเองเนาะ เพื่อเวลาเขาหา candidate หรือว่ามีผู้สมัครก็สามารถทำได้ ส่วนเราผู้ลงทุนก็ต้องไปหาข้อมูลเยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ นะฮะ ทีนี้ผมก็ดูต่อนะครับ ผู้ถือหุ้น สิบ รายแรก สิบ รายแรก ผมไปเจอบริษัทโง่ฮก โง่ฮกนะครับ เอ๊ะ ชื่อไม่คุ้น อ่า ถือหุ้นอยู่ ยี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไปสืบต่อ โง่ฮกคือใคร พอ search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะครับ อ้าว เจอนี่เลยครับ โง่ฮก บริษัทใจบุญผู้บริจาคเงิน ห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทสร้างโรงพยาบาลหัวใจบ้านแพ้ว จากอดีตธุรกิจโรงสีข้าวสู่ความสำเร็จธุรกิจเดินเรือชั้นนำระดับโลก อืม น่าสนใจนะครับ โง่ฮกนะครับ ก่อตั้งปี สองพั พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง อันนี้บอกก่อนนะ หาข้อมูลเอ่อค่อนข้างยาก ก็ไปเจอจากเว็บไซต์นี้มานะครับ The Straits Times นะ Straits Times เดี๋ยวลองไปดูนะทุกคนว่าเออมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็มาเล่าสู่กันฟังได้ อันนี้เป็นโรงสีข้าวชาวไทยเชื้อสายจีน ห้า คนนะครับ แล้วก็มองเห็นธุรกิจชิปปิ้งนะอ่าชาวไทยย้อนกลับไปร้อยปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีของบริษัทอื่นนะ East Asiatic นะครับ British India อะไรต่างๆ ก็ของไทยก็ยังไม่มีนะครับอ่าเขาก็เลยมีการเอ่อปรับนะครับการขนส่งในประเทศ เออ โอเคมาถึงตรงนี้อ่ะโงฮกเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอีกครั้งอ่าเมื่อได้ก่อตั้งบริษัท อาร์ ซี แอล จำกัดมหาชน เพื่อขยายธุรกิจสู่บริการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ทางทะเลเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ ก่อตั้งปี สองพันยี่สิบสาม เนาะ แล้วก็อีกประมาณสัก เจ็ดแปด ปีปะ แปด ปีนะครับ ก็เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะ ก็อยู่มายาวนานอีก สามสิบห้า ปี เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็อายุบริษัทน่าจะเกิน ห้าสิบ ปี เฉพาะ อาร์ ซี แอล นะ ไม่รวมกับโงฮกที่เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ยาวนานมากนะคน มีความมั่นคงสูงแน่นอน เพราะว่ามีความยาวนานใช่ไหม อ่า ทีนี้มาดูกำไรนิดนึงนะครับ ก็มีตัวเลขกำไรมาให้ดูนะ ผลประกอบการย้อนหลัง ห้า ปีกำไร หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านในปี หกสิบเอ็ด นะครับ หกสิบเอ็ด เนาะ แล้วก็ปีต่อมาลดลงมาหน่อย ปีต่อมาเพิ่มขึ้น จนไปแตะพันล้านที่ปี หกสิบสี่ นะครับ แล้วปี หกสิบห้า ก็ไปแตะที่ หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านบาท ส่วน อาร์ ซี แอล ย้อนหลัง สี่ ปีนะครับ เอ่อ ปี หกสิบสอง ขาดทุน สี่ร้อยเก้าสิบสอง ล้าน น่าจะเป็นปีที่ราคาหุ้นตกหรือเปล่า จำไม่ได้ ไม่มั่นใจนะครับ ส่วน หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า กำไร หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็มาเด้งในปี หกสิบสี่ ที่แบบทุกอย่างมันขึ้นมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านทุกคน เนี่ยจริงๆ ถ้าเกิดใคร ใคร ใครที่แบบเล่นหุ้นเนาะ ก็ต้องไปหาข่าวว่าช่วงเนี้ยเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงกลายเป็นจาก จาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย กลายเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แล้วพอปี หกสิบห้า นะครับ กำไรขึ้นมาถึง สองหมื่นสี่พัน นะครับ แต่ตัวเลขนี้ผมยังไม่ ไม่ confirm นะ เพราะว่าเอามาจากเว็บเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ลองดูกัน โอเค คลิปนี้น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ไม่ได้เชิญชวนไม่ได้แนะนำนะ เพียงแต่ว่า เออเจอมาแล้วก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟัง หรือว่าใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เราส่วนผมก็ ดี ซี เอ ดี ซี เอ กับอะไรรู้ป่ะทุกคน ดี ซี เอ กับสลากออมสิน <laughs> เดือนละ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ซื้อทอง เอ่อ ทอง เอ่อ ของฮั่วเซ่งเฮงเนาะ อีกเดือนละ หนึ่งพัน นะครับ เอ่อ อะไรประมาณเนี้ยก็ อ่า ทรัพย์สินที่มีความปลอดภัยสูง มักจะมี เอ่อ ผลตอบแทนที่ไม่สูงมากนะ แต่คิดว่าทองน่าจะแบบอยู่ได้กับเรายาวๆเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story นะครับ อ้อ ฝากไว้นิดนึง เผื่อใครสนใจซื้อประกันจากโตเกียวมารีนติดต่อมาได้นะครับ ราย ไอ ดี The Mall Group จ้า ไปก่อนนะ